ถ้าใครกำลังหาซื้อ coin ในเกม FIFA อยู่นะครับ ไปดูกันได้เลยที่ FIFA Ultimate Team Coins แล้วก็ใช้โค้ดของผม inat94 จะได้ลดอีก 5% นะครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปดู Storetopup Digital Key ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกับ Channel iNat94 นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาลองเล่นลองมารีวิว Edinson Cavani ใบสีชมพูให้ดูครับ stat ติด card ของมันนะครับ 83 วิ่ง 90 Dribbling 96 ยิง 78 Passing Physical 92 นะครับ ความแข็งของมันซื้อมา 400,000 นะครับ ดูว่ามันจะเล่นเก่งหรือไม่ในเกม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ทีมของเขานะครับ 82 rating
Oh my God!
หยุดพูดเลย ผมหยุดพูดเลยครับ Team of the Season เทียบเลย ว้าว ลาคาเซต กรีซมัน พาเยต วรัตตี้ มาทวีดี มักซ์เวล เอ็นคูลู เทียโกซิลวา มันตันด้าอยู่ในโก โอเค โอ้ คาวานี่ ยิง 9 ยิง 96 ยิง 96 วิ่งแค่ 83 นะ แต่มันหลุดได้ไงไม่รู้นะครับ เพราะไอ้คนนี้เล่น 5 at the back 5 กองหลังอะแต่คาวานี่หลุดได้ครับ โอ้ shit พอพอกบ้า ไอ้เหี้ย โอ้ what the fuck สวยครับ แล้วมันอยู่ไหนอะคาวานี่ เห็นหรือเปล่าครับ high work rate อะมันไม่อยู่ที่กองหน้ามันเลยอะมันจะไปอยู่ตรงอื่นอะปัง ปัง เห็นไหมครับ ผมไม่ชอบมันละ เพราะมันไปเล่นอย่างกับปีกขวาเลยอะแทนเมสซี่เลยอะเมสซี่มาเล่นตรงกลางอะแต่มันยิงเก่ง <laughs> มันยิงเก่ง 96 ยิงอะโอ้โหโรนัลโดเข้าได้ไง แม่งเดาะให้โกเลยอะนะข้างซ้ายเดาะให้ goalkeeper เลย ยังเซฟไม่ได้อะดูนะ <laughs> ไปแล้วครับ คาวานี่ ยิงไกลเป็นยังไงบ้าง โอ้โห เฮ้ย โอ้ข้างซ้ายข้างซ้าย3ดาว weak foot แต่คาวานี่ในเขตโทษอ่ะมันเก่งครับยิงเก่งในเขตโทษนะ
It's my birthday, I'ma spend my money.
โอ้ นี่ไงบอกแล้วเขตโทษอีกแล้ว ดูนะใน area หรือเปล่า นี่ไงใน area มันยิงเข้าได้หมดเลยอ่ะ โอ้โหลักคาเซต แม่งยิงเก่งชิบหายเลย หุย มันเป็นอะไรอ่ะหลังมันเป็นอะไรอ่ะ คาวานี่ rage quit แน่นอน นาน rage quit ครับ เกมที่2ทีมเป็นยังไงบ้างครับไม่มีใบสีฟ้าแต่มีสเวตที่ดุมเบียครับ จิลวิงเคอร์วอลคอตดิมาเรียยายาโทเรมัติชอัสเปลาอโคตา คอมพานีคอเชลนี่คาวอลเคอร์ แล้วก็อยู่ในโกพีเตอร์เช็คเพเทอร์เช็ค คาวานี่นะครับเกมแรกมันเป็นยังไงก็โอเคอยู่ครับยิงให้เรา5โกถ้าผมไม่ผิดนะ5โกก็เยี่ยมแล้ว แต่มันช้านิดนึงครับวิ่งแค่83ใช่ป่ะโอ้แต่เนมามึงทำอะไรของมึงวะ เข้าโอ้ พีเตอร์เช็ค จาน โอ้มึงเซฟได้ โอ้โห พีเตอร์เช็คกินอะไรมาวะ นี่อะโรนัลโด พีเตอร์เช็คกินข้าวเหนียวมาครับ ผิดพลาด โอ้ มา คาวานี่ ลองมงดูดิ โอ้เช่มองเก่งครับ โอ้ชนะทุกครั้งอะ บนแอร์มันชนะทุกครั้งเลยอะ โอเค โอ้แพทเทอร์เช็คมึงกินข้าวเหนียวมาตั้งเยอะว่ะ โอ้เชีย โอ้โหจานน่าเกลียดมาก มันเหนียวชิบหาย มันเหนียวชิบหาย พีเตอร์เช็ค มันเหนียว <laughs> ไม่ผ่านเลย โอ้ช้าไปนิดหน่อยว่ะ ยอมเลย ไหวเลยครับพีเตอร์เช็ค โกในพรีเมียร์ลีกนะผมนึกว่าคอทัว มันเก่งแต่แม่งพีเตอร์เช็คเก่งกว่าตั้งเยอะ โอ้โหชอบขาเลย กูว่าแล้วมันต้องเข้า มันทำอะไรผมไม่ได้อะได้แค่ set piece ได้แค่ฟรีคิกเตะมุมอะไรอย่างเงี้ย Yes แม่งเฮ้ย เคียรีนี่ บูมอ่ะ จากมุมครับ โอ้โห โดนเสาหรือว่าคาน มันไม่ยอมเข้าอ่ะ โอ้ Oh my god! Oh my god! 96 ยิง คาวานี่ Yes! คาวานี่โมงเข้าให้จนได้ครับ โอ้โห ที่จริงต้องชนะไปตั้งนานแล้วนะครับ ขออีกครั้งหนึ่ง ขอมงอีกครั้งหนึ่ง
You are now
เอดินสัน
rocking with will.i.am in.
<laughs> มันชนะทุกครั้งเลยครับมงนะ ถ้าผมไม่ผิดนะ มันชนะทุกครั้งเลยครับ ที่ผมโยนบอลไปให้มันอะ ปัง yes ก็สำหรับคาวานี่รีวิวใบสีชมพูคาวานี่จบไปก่อนแค่นี้นะครับ ผมเล่นเนี่ยครับ 2 เกมยิงเข้าให้ผม 7 โก แต่มันต้อง ถ้ามันแม่นนะ มันต้องยิงให้เข้าเยอะกว่านั้นนะครับ ที่เห็นเมื่อกี้เกมที่ 2 อ่ะ มันยิงไม่ได้เลยครับ ให้ผมมัน inconsistent ครับ บางเกมมันยิงได้ บางเกมมันไม่ได้ครับ แต่บนแอร์มันชนะหมดทุกครั้งเลยอ่ะมงเข้าอย่างกับมงตรงกรอบทุกครั้งเลยอ่ะครับ ไอตัวนี้บนแอร์โหดมากครับ ก็ถ้าผมจะให้แต้มใบสีชมพูเอดินสันคาวานี่90 เรตติ้งนี่นะครับ ผมให้มันประมาณ 8.5 เกือบ 9 อ่ะ คาร์ดนี้เต็ม 10 ไม่ได้อยู่แล้ว สู้โรนัลโด แอร์ซัวเรส อีบราอะไรไม่ได้ครับ แต่คาร์ดนี้ก็โอเคอยู่ครับ 400,000 คุ้มหรือไม่ ผมว่าไม่ค่อยคุ้มอะครับ 400,000 มันเยอะนิดนึงเนาะ ก็วิดีโอของผมวันนี้หมดแค่นี้นะครับ อย่าลืมก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบ Play Review ที่ผมทำให้ทุกคนดูอยู่ครับ แล้วก็กดปุ่มติดตามผมได้ครับข้างล่าง ถ้าอยากติดตาม FIFA วิดีโอของผมในตอนต่อๆไปกันครับ แล้วเพจของผมเพจ inat94 มาคุยกับผมในนั้นได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่าง แต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Team of the Season Silver ต้องอยู่ใน 20 แพ็คนี้ อันไหนก็ได้ขอร้อง ใครวะ